หากพูดถึงช้างป่าที่ออกมาหากินหรือเดินทางไปยังแหล่งต่างๆในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่สร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่ได้พบเห็นนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพช้างที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จริงๆแล้วถือเป็นกิจกรรมนันทนาการอย่างหนึ่งในการศึกษาธรรมชาติของสัตว์ป่า แต่การรักษาระยะห่างระหว่างคนกับช้าง เพื่อความปลอดภัยเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักร่วมกัน โดยนักท่องเที่ยวต้องอยู่ห่างจากช้างป่ามากกว่า 50 เมตร เพราะการตามถ่ายรูปช้างเป็นการกดดันช้างที่ออกหากินตามธรรมชาติ ทำให้ช้างเครียด หรืออาจเจอช้างตกมัน ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะทำร้ายนักท่องเที่ยวที่เข้าใกล้ได้นะครับ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไว จึงถูกกระตุ้นได้ง่าย โดยหากถูกไล่ตามจนโกรธ หรือไม่ไว้ใจ อาจพุ่งตรงเข้าไปทำร้ายผู้รบกวนทันที โดยไม่แสดงอาการหงุดหงิดให้เห็นก่อน นอกจากนี้เมื่อช้างหงุดหงิดอาจทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่คอยอารักขาช้าง และดูแลนักท่องเที่ยวในบริเวณนั้นได้นะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือ ผืนป่าอนุรักษ์เป็นบ้านของสัตว์ป่า เพราะฉะนั้นเรามาเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ป่าร่วมกัน เพื่อให้ทรัพยากรสัตว์ป่าบ้านเรายั่งยืนตลอดไปนะครับ